โอ้ยบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องค่ะ <coughs> ไอบ่สำบาย ไข้บ่ค่อยมีดอกแต่ว่าไอแฮง มื้อนี้ถูกบังคับ <laughs> แกม แกมความเต็มใจเนาะค่ะนะ มาพี่น้องต้มปลาแดกแล้วแล้วก็ตำข้าวปุ้นจ้ะตำข้าวปุ้นใส่แซลมอนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หัวปลาที่อันตัวใหญ่ๆอบ กินกับข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็สิได้นี่ล่ะแนวว่าถูกแกมบังคับเฮ็ดปอเปี๊ยะค่ะเฮ็ดปอเปี๊ยะผัดใส่ไว้แล้วสิเฮ็ดปอเปี๊ยะเพราะว่าอันบักหลาสิวันเกิด เดือนนี้ล่ะ วันที่ยี่สิบแปดมาพี่น้องมาซิมนำกัน มาซิมตำมาซิมตำข้าวปุ้นจ้ะ คืออยากกินต่อกันสามมื้อล่ะ มื้อวานมื้อก่อนพี่ยามาหั่น เล่นน้ำกระตำเส้นเล็ก น้ำลายไหล มาจ้ะมา อืม แซ่บ นัว ปลาแดก ตำเอง อืม บ่ผิด ปลาแดกต้มเอง ที่จริงบ่ได้มักกินดอกแซลมอนสดๆนะน้องปลามัก น้องปลามักก็เลยตำก็เลยซิม มักกินกุ้งหลายกว่า <coughs> แต่สิตำกุ้งสด อืม หัวปลานี่ก็มันเด้อค่ะเด้อ ปลาตัวใหญ่เด้อมันปลาลักเด้อค่ะ เพราะมันปลาลักบ้านเฮา แต่มันคายซื่อๆ เนื้อก็สวยงาม กินแล้วก็สิตายคืน ลูกกระเพาะถามหาแต่ก็อยาก มะเขือเทศ ลืมบอกปัจจุบันว่ามักคือคุยคำใหญ่แต่มะเขือเทศค่ะ อืม แซ่บแซ่บนัว อันใดเขาเฮ็ดเอง <coughs> เขาก็กินสำบายใจเนาะพี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ากินเขาก็บ่ฮู้ว่า เขาเจ้าสิเฮ็ด ซ้ำใดแนวเราบ่เห็น เราบ่ฮู้ดอกค่ะบ่แม่นว่าเว้าดูถูกผู้อื่นแต่ว่าเราเฮ็ดเองเราก็กินแบบ โอ้ยถือบักพริกบัดนี้ได้พอแล้วนะ เราก็กินแบบสำบายใจเนาะเอา ทำเองกินเอง ก็จึงยามสิเฮ็ดเนาะกินจั่งไปล้างหม้อล้างถ้วยกุลิงกุลิงกุลิงเข้าแช่ไว้จนว่าเป็นคั้นส้มแล้วอันจั่งซั้นก็บ่ใส่เลยค่ะเด้อ อืม มาพี่น้องมา อืม